สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเล็กสั้นขยันซอยนะครับ เวลามีอะไรกับผู้หญิงแล้วน้องชายชอบหลุดออกจากรูนะครับ เวลากระแทกไปผู้หญิงก็ไม่ร้องครางให้เรานะครับ จนผมได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ คือซึ่งผมก่อนหน้านี้ผมหามานานนะครับ ผลิตภัณฑ์เพิ่มขนาดนะครับ ซึ่งผมตามหาผลิตภัณฑ์แบบนี้มานานมากนะครับ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ แค่นวดเฉยๆเนี่ยครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมตามหามานานแล้วครับ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องไปฉีด ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ แค่นวดเฉยๆครับ นวดเจ็ดวันควยใหญ่ขึ้นเป็นลำ บอกเลยว่า work ที่สุดในท้องตลาดตอนนี้แล้วครับ ของประเทศไทยนะครับนะครับ บอกเลยว่าถ้าท่านใดต้องการเพิ่มขนาดผมแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ ผมลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ work สุดแล้วนะครับ บอกเลยถ้าเย็ดแล้วไม่ลองมาตัดน้องผมได้เลย ขอบคุณครับ